สวัสดีค่ะลูกหมูค่ะ วันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้ฟัง
ชม พี่ขอวันนี้ก่อนเที่ยง
มันต้องทำยังไงบ้างอะคะ
พี่ไม่รู้เปิดดูเอา
แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงอะคะ
ทำงานมากี่ปีแล้ว
บอกหน่อยไม่ได้เหรอคะมันต้องทำยังไง
ไม่ศึกษาเอง
ที่อยู่ได้ทุกวันเนี้ยพึ่งตัวเองล้วนๆงานก็เยอะ แต่พี่อ้อยเยอะกว่า ถามอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยอธิบายอะไรเลย หงุดหงิดใส่ตลอดโอ๊ย อ่ะ นี่ list เอกสารไปหามาให้พี่หน่อย เอาตอนนี้เลยนะ
เอกสารอยู่ที่ไหนเหรอคะพี่ชมพู่
ลูกหมูจ๊ะ เอกสารก็อยู่ในตู้ไงจ๊ะ คิดเองไม่เป็นหรือไง ต้องให้บอกตลอด
พี่ชมพู่สวัสดีค่ะ
พี่ชมพู่ธุรการกองการผลิตทำงานดีนะคะ แต่ปากดีกว่า คนนี้ท้องอีกแล้วเหรอ มีแฟนตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเข้าไปสอบก่อน ขยะอะไร
อุ้ย ทิ้งขยะให้ลงถังหน่อยนะลูก ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ๊ยเป็นแม่บ้านอ่ะมีหน้าที่ทำก็ทำไป
คนนี้พี่อ้อยค่ะ ดีกรีปริญญาโท ความใฝ่ฝัน อยากมีแฟนฝรั่ง พี่ไหม แม่บ้านมือหนึ่งประจำออฟฟิศ เรื่องความสะอาดไม่ต้องเป็นห่วง เรียกว่าเจ้าแม่ได้เลยล่ะค่ะ
ลูกหมู มานี่หน่อยสิลูก
คนนี้เด็ดสุดน้าแขก หัวหน้าแผนกหนูเองค่ะ ชอบให้งานเสร็จไว แต่ไม่ชอบเทคโนโลยีเป็นที่สุด
ชมชมมานี่หน่อยสิ มาดูมาให้หน่อยเร็ว เนี่ยตัวเลขมันทำไมพิมพ์ไม่ได้อ่ะ
โอ้ยนะแขกค่ะ กดแค่ปุ่มนี้แค่ปุ่มเดียวเองค่ะ แค่นี้ไม่รู้หรอคะ
เธอว่าฉันขนาดเนี้ย เธอมาพูดกับฉันตรงๆเลยก็ได้ว่า อ้อยกับชมเนี่ยตอนเป็นเด็กใหม่ก็ไม่ได้เรื่องนะ จะทำยังไงดีกับเด็กพวกเนี้ยติดมือถือติดเทคโนโลยีตลอด เหนื่อยใจเหลือเกิน
โอ้ยนะแขกค่ะ กดแค่ปุ่มนี้แค่ปุ่มเดียวเองค่ะ แค่นี้ไม่รู้หรอคะ
ทำงานน่ะหนู อย่าติดเทคโนโลยีให้มากนะลูก กาลเทศะเป็นเรื่องสำคัญนะลูก ถ้าใช้ให้มันถูกวิธีมันก็เป็นเรื่องดีช่วยหลวง แต่ใช้ไม่ถูกวิธีมันคือเบียดบังเวลาหลวงเขาเรียกว่าช่อลาดบังหลวงนะคะ ไปหนูไปเรียกพี่ๆเข้ามาประชุมหน่อยสิ
โอ๊ย เครียดจังวันนี้จะโดนประเด็นอะไรบ้างเนี่ย โอ๊ยนี่ก็ไม่ดี นั่นก็ไม่ดี จะทำยังไงดีเนี่ย
โอ้ยจะทันไหมเนี่ย
เร็วๆหน่อยสิ
โอ้ยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ย
ช้าจัง
ค่ะค่ะ
วันนี้เรามาประชุมกันเนี่ย ป้าพี่จะเรียกดูเรื่องงบประมาณติดตามการทำงานเรื่องห้องน้ำเธอจะสร้างใหม่ ให้ กับพวกเรานะว่ามันไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่ามันไปถึงไหน ลูกหมูว่ายังไงมั่งล่ะ
เสิร์ฟน้ำค่ะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เฮ้ย
อุ๊ย
ตายแล้วฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ยเอกสารที่ฉันต้องเอาเข้าที่ประชุมภายใน1 ชั่วโมงนะเนี่ยแล้วมันไม่ทันจะทำยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญของพวกเธอเนี่ยถ้ามันไม่มีห้องน้ำใช้อ่ะเดี๋ยวเธอก็จะฉี่เป็นเลือดแล้วก็จะเป็นนิ่ว ต้องการเอกสารด่วน
เอกสารเยอะขนาดเนี้ยใครจะไปทำทัน ช่วยคิดหน่อยสิ
มีอะไรพี่ช่วยได้ก็บอกนะคะ
มีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยน้องๆทำนะคะ งานจะได้เสร็จทันเวลา
หนูรู้แล้ว หนูสแกนไฟล์ไว้ เดี๋ยวส่งไฟล์ให้นักแขกตรวจก่อน แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันเตรียมเอกสาร
โอเค งั้นเราไปเลยนะคะ งานจะได้เสร็จทันเวลา
เห็นไหมคะ ว่าเทคโนโลยีก็ไม่ได้มีผลเสียเสมอไป หากเรานำมาปรับใช้และปรับตัวเข้าหากัน ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี และทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข เชื่อเถอะว่าเราจะได้อะไรใหม่ ๆ ที่คุ้มค่ากับการเปลี่ยนแปลง วิธีการทำงานร่วมกันค่ะ พวกเราชาว TPO มาร่วมกันปฏิบัติตาม 5 นิยม 9 ประการ TPO Core Value ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี สู่การเป็นองค์กรที่ยั่งยืนกันนะคะ เย้